โอ้สวนยางจังไรครับสวนยางนี่ เจ็ดไรนะครับเนาะ ข้าวไม่ยำไม่ยำ โอ้ก็เย็นดี โอ้สมุนภูเขาเนาะสมุนเนาะ โอ้มาทาน อ่าอ่าอ่า เย็นสบายนะครับบ้านคนครับ
เย็นดีครับ
บ้าน ลูกสาวครับ
นี่ลูกสาวนะ
เช้าอ่ะ
นี่
ได้ก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อน
อืม
อ่า
เออนะครับมัน ขึ้นหอด ขึ้นหอดลูกหรือขึ้นหอดเมียละโมโหคือกัน เออ นี่คืออะไร
ก่อนเลย
นั่งนี่ครับไม่ยากครับนั่งนี่ละ โอ้ย ยิ้มไปเปื่อยเยอะ
อ่าตาหักน้องสาวน้องจะขวบแล้ว
สามสี่ขวบ
โอ้สามสี่ขวบไม่ได้พ่อด้วยนะน้องคิดหอดน้อง
จักเดือนออกจากนี้ไปจักเดือน ประมาณจักเดือน เดือนหรือสองเดือนเนี่ยบ่
ครับ
อืมครับขึ้นหอดลูกสาวอะไร
นี่
อืม
ลูกสาวเนาะเออลูกผู้เดียวลูกสาวเดียว
ครับ
อืมครับกำลังเป็นตาหักเนาะสามขวบ ขึ้นหอดเป็นธรรมดาละเป็นพ่อเนาะลูกสาว ถึงใจมันยังไงบ้านี่ยิ้มไปเปื่อยเยอะบ้านี่
ยิ้มเลย ลุกขึ้น
สวัสดีจ้ากัน
ลุกขึ้นเบิ่ง
สวัสดีจ้า
โอ้ได้ขนมมาฝากลูกสาวคนหลายเลย แน่นอนเถอะ
อืม ได้ลงกินได้
กินด้วยไหมโอ้เอาเลยกินเลยกินเลยครับกินเลย พา จานวุ้นเข้ามา หาลูกครับวันนี้ บรรยากาศเย็นๆครับพี่น้องครับ แถวนี้เขาเขา
ใส่ภูเขา
เขาปลูกยางเนาะ
ผู้เขาเย็นเลย
อืมปลูกยาง เย็นนอนสบายนอนเวียนสบาย
จ้ะ
ตัวนี้ใหม่
เหรอ
อืม
เด็กก็หญิงเหรอ
ลูกสาวกำลังว่าเป็น
ไหนไม่ใส่
เอาละครับมาหอดบ้านแล้วครับเรามาส่ง วุฒิกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ บ้านมันพ่อลูกสาวแล้วพ่อลูกเมียแล้วครับ อีกอมือโทรมาเด้อ เห็นไหมครับมา เมื่อโทรอยู่ป่ะ เมื่อโทรไหม
ไม่โท
ยังครับ
บ่มี
โทรศัพท์มามึงก็เดี๋ยวเพิ่นเลย โทรมาสิมาครับครับ นี่ครับ เออบ้านเพิ่นครับแต่อยู่อยู่ครับพี่น้องครับ เป็นป่ายางเนาะคนปลูกยาง
มานั่งนี่วัด
โอ้ยบ่มีลม
<laughs> เอาสุดยอดสุดยอดครับไล่เคียนไล่เคียน ฟังไหมครับ นี่ โอ้สุดยอด
สุดยอดครับ
นะครับ
ยัง
มามามาพูดมาลองจักผลงานเพลงเลย
พอเราพอเขียนสู่ฟังครับ อาจารย์วุฒิมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียครับพ่อถพ่อเป็น
มานั่งไง
หมอแค้นเก่าครับพี่น้องครับ ได้ครับไล่ล่ำแค้น
ต่อต่อต่อแต่แต่ที่พูดอะไรครับ มันมัน
นี่ครับวิธีอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ นะฟังอีกจักก่อนมั้งพ่อ
โอ้ฟ้อนเป็นเพื่อนเลย
โอ้
โอ้
ไหนพ่ออีกตัวเนี่ย
ได้พออีกตัวนี้ยืนได้ยืนได้
ยุงเกาะเต็มตัวเลย
โอ้สุดยอดสุดยอดม่วนม่วนครับพ่อ
โอ้ย
โอ้ได้เครียดครับไม่ได้ฟังโดนครับพี่น้องครับ
ต้องแต่วันนี้แล้วก็ดี
เสียงยังม่วนก็ครับอีสานบ้านเฮาครับพี่ครับ เสียงพิณเสียงแคนบ้านเฮา อืมม่วนครับ ฟังยามได้ขึ้นหอดบ้านยามนั้นเลย นี่แหละครับเอามาให้พี่น้องเขาทางไกลฟังนะครับเนาะ อืมขึ้นหอดบ้านก็มายามบ้านเด้อผู้อยู่ทางไกล วันนี้ก็พา จานบุญเพิ่นมาหาลูกหาเมียครับเนี่ยยิ้มไปเปื่อยอยู่ อืม นี่นะครับ เพิ่นก็อยู่จังซี่ล่ะ ไม่ได้กี่เนาะ กรีดยางครับ ป่ายาง เย็นดีครับพี่น้องครับ เป็นยุ่งร้ายเนาะครับเนาะ
ครับครับครับยุ่งร้อยครับ
โอ้มันอยู่ตีนผู้
อืมอยู่ตีนผู้เลี้ยงตรงนี้ครับดงยุ่ง
ครับผม
ยุ่งร้อย
อ่าครับครับนี่ละอืม โอเคครับผม
จำเป็นบ่ หึ
นี่ครับบรรยากาศ นั่งไฟไล่ยุง <laughs>
มันบ่มีเพราะว่าบ่มีเขียวดิ
ครับ
เขียวก็เบิด
ฮัลโหล
<coughs> มาครับมาบัดนี้ เมื่อกี้วัดเฮา ทอดหมูสู่กินครับ เนื้ออยู่บนนี่เนื้อหมูบ่
หมูแดดเดียว
หมูเด็ดเดียว เดี๋ยวชิมเบิ่งครับหมูตั้งสีแซ่บคือตั้งขี้มูลบ่ โอ้ฮะ
เจ็บคอ
อืม ขอทายอยู่ อืมหอมมาก บ่แล้วบ่เบียร์แล้ว แบบนะครับ โอ้โอ้ หมูเดี๋ยวเดียวครับหัวหน้าวุฒิทอดสู่กิน หอมไหมครับอืม โอ้โหอืม
มาตัวเบียร์มาอีกแล้ว มาวันจวง
ถอนถอน เดือดก็มีบ้านเนี่ย เออผักสวนครัวครับ เก็บสด
โอ้มีใบอันนั้นพร้อมด้วยนี่
ๆใบยัง
อืม
ใบยังคือใบยัง
เสือ เสือเสือว่ะ
อันนี้ใบยังเนี่ย
อันนั้น
ผักยังครับเนี่ย
ผักกาดหินครับ
โอ้ แม่นบ่บ่เคยเลยเพื่อ
เตะดังเลยยำบาทเดียวนะเตะดังครับ
อันนี้ก็ข้าวหัวเสือ
ครับ ลองดูสิ
อืม ต้มครับต้มต้มต้มเนื้อครับต้มเนื้อ ต้มเนื้อจานวุดครับ สดชิมมันกัน โอ้ มันแวะซื้ออยู่ที่เมืองใหม่มัน ชิมมึง อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่
นะกิน
อืมเจียวก็มีละ
กับแกล้มครับกินข้าวนำกันครับ
อืม
<chuckles>
เป็นกับแกล้มหรือเป็นเป็นกับข้าว
เออ กับแกล้มกับข้าว
น้ำกันน้ำกัน
ครับ
อืม นี่ครับ แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ ตกตัก เจียวแค่นั้นก่อน นี่สดมัน โอ้โล่ง อืม อืมความลำเลยความเปรี้ยตายเอาที่มึง
อืมลองกัน
โอ้เจียวก็เผ็ดดีเลย อืม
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 เนื้อน่องลายอย่างนี้
นมเป็นยัง
แบบอืม
แซ่บแซ่บแซ่บครับ เดี๋ยวมันต้อนรับครับอย่างนี้เลย อีกสองสามมือโทรมาเด้อสิมาหับไป
อืม
ครับผมครับ
เออ
<chuckles>
โอเคเนาะนี่ครับ ลูกสาวเลยพอแล้วครับ ทำเมียทำเมียเลยพอแล้ววันนี้
อืม
ฮะ อะไรมือสองมือสิมาหับไป ไปก่อนบันนี่ถึงเมื่อก่อนได้บันนี่
ครับ
นะครับ
มันก็เป็นแบบนี้
อืมขอทาน
ใช่ปะ
อืม
บ่ มันพังบ่
ครับ อืม ครับ
ต้องมีแนวบางมัน
นี่ก็พัก
ใส่ว่าไอ้หลงยังไม่บางมัน
มีคำพังบ่
ผักอีโป้ครับผมบนเอินผักอีโป้
กล้องหน้าใช่ไหม
อืม
กล้องหน้า <laughs> ฉันจะใช้ได้ถ้ากล้องหน้าฉันจะใช้ได้
อืมอืม แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าเด้
ไม่ใช่ไก่กัน